เทปเรามึงลองอ่านชื่อเพลงก่อน
ฮะชื่อเพลง
แล้ว
ที่อะไรดิ
เธอหักอกผมเลยหักขาเธอ What the fuck
เราฟังดูเพลงวิ่งโคตรเหี้ยเลย
เธอหักอกผม
เพลง
ผมเลยหักขาเธอ
โอ้มือแตก
นี่คือที่อะไรดิ
auto-tune 1000%
เหี้ย
มันไม่ใช่
เพลงนี่คือว่า auto-tune เหรอวะ
มันไม่ใช่เพลงเลย
ฝั่งนู้นรักชาญทองเหรอเอาโอเคกูรู้แล้วกูต้องทิ้งเล่นไหน
ถ้ามึงฟังดีมันจะเป็นการบ่นเว้ย
เหี้ยกูจ้าชานทอกตายแล้วระเบิด
ผมไม่รู้จะทำไงผมเลยหักขาเธอ
เฮียอะไรนี่
คือตอนแรก เธอหักอกผมผมทำใจไม่ได้ ผม
อ๋อ
เนี่ยเพลงหรือว่าสุนทรภู่
สุดยอดพูดเลย
สุนทรภู่ auto-tune อารมณ์ประมาณนี้
สุนทรภู่ดึงบ้องไง อ่า
อ่า อ่า
มันก็จะตกตะลึงกับสิ่งซัพพอร์ต
โอเค
ไปแล้วครับ
กู
ไปแล้วดวง
กูจะเดินไม่ออกแล้วเนี่ย
ไปแล้วสอง
สมองไปแล้ว
เหี้ยเสียงแมงมันนี่เหี้ย
เสียงสิ้นหวัง
เอ็นที่เรา
เฮ้ยเครียดเครียดปลากับแปลกๆนะ อืม
โอ๊ยเอาแล้วกูเดินไปไหนเนี่ยแล้วกูเดินไปไหนเนี่ย
เสียใจจริงเราไม่ได้ตั้งใจจะหักขาเธอ
เมื่อไหร่มันจะจบดิ
น้ำตากูจะไหลแล้ว
กูทนกู
จริงไม่ได้ซัด
ทนฟังจนจบ
แล้วไอ้ยีนี่ใครเนี่ย
เอ้าอักชันกลางเหรอ
กูเป็นเพื่อน
เออ
เครียดปลาไหนวะ
บายบาย
อุ้ย ตีกูนี่
เครียด
ไม่เอ้ยตีใครวะ
เครียดปลา
เออผมเลยหักขาเธอ
โอ้ย
ผมเลยหาค่าเธอ
มาสหามาสหาเลยไม่เอามาสหา
เอาตัวจูน
สรรหาเลย
เอาตัวจูน1000% มันไม่ใช่เพลงเว้ยมันแบบ
มึงเคยจากเสือกเอามามิกเพลงได้เองนะ
บทเพลงแห่งซาตานเนี่ย
ซาตานออกมาครึ่งตัว
กูคือดึงเลยกูคือดึงเลย
เฮ้ย
ดึงแบบอัจฉริยะ
กูไม่ดึงเลย
ไอ้พวกตะกี้มันหักขามึงเลย
โอ้โหโอ้ไม่จริง
ดึงแบบหักขา
กูจะไม่ให้เข็ดได้ปู
เฮ้ยยัดเข้
อ้าว
เธอหักขาผมเนี่ย
ไอ้พวกมึงหักขามาเฮ้ยจะเป็นแข้ง
อืม
หักดังแคร่งเลย
เลยว่าเราจะไม่ให้เข็ดได้ปู
หักขาเข็ด
เฮ้ย อาชานหายนะจ๊ะ
หักขาเลย เอา จับตุบตับไม่ไงจันติ๊บ
เฮ้ย
ยึดขนมปังไอ้เชฟไปช่วยมันดิ
ก็เราไปอยู่ เฮ้ย
เพลงสมัยนี้มันวิบัติมา
เออถอยถอยกันกูไม่ช่วยกูไม่ช่วย
แบบไม่รู้จะแต่งคำอะไรละ
โอเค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 
รู้แล้วรู้ว่าไม่ช่วยตั้งแต่ตอนบอกว่า บอกให้มาปูแล้วไม่ใช่
กูเย็ดขนมปัง
ได้ไหมวะ
คิว
เออนี่ไอ้เชี่ยนี่เอ้ยโอ้โห
ไม่
โอ้โหกูไม่มีสตันเออถอยก่อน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 ไอ้บู
มานามึงหมดเกลี้ยงเลยเชฟ
เดี๋ยวก่อนกูพยายามลัดคีบอยู่
ไอ้ skill ปลามึงอะเชฟ
ฮะ
ปลาลูกไฟอะถ้ามึงสปาใส่
อ่ะฮะ
creep แล้ว creep ตายอะมึงจะได้ mana คืนด้วยนะ
ก็50%อ่ะ
ก็ได้คืนไง
ก็50%อ่ะ
ก็ได้คืน
ก็50%โอ้ยเถียงกูเถียงนี่ กูเย็ดขนมปัง
มึงก็พูดถูกทั้งคู่เปล่าวะ
เออถูกทั้งคู่
ถูกทั้งหมด
<laughs> ถูกทุกข้อ
ไอ้นั่นขึ้นวะ
เชฟมันจะไปหักขามึง
เข็ดน่าจะฟาร์มล่าง
มันไปมาลงละ
ไม่มีไม่มีไม่ให้ใครหักขาทั้งนั้นแหละ
ก็เดินมา มั้ง
เฮ้ย เฮ้ยเลเวลสามงั้นเลยน่าสนใจเคลียร์คลิปอ่ะ
บุ๊ก stack กูเยอะกว่ามันเยอะเลยทุก stack เลย
เฮ้ย อาร์คชานหายอาร์คชานหาย บ้า
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงกระพงรายกระพงราย มึงเชียนี่
ไม่ ใจด้วย
กูใส่ทุกอย่างที่มีเลยเมื่อกี้ แม้ถ้ากูมีหมีสักหน่อยนะ
มึงน่าจะแฟดเข้าหน้ามันนะเว้ยแฟดเข้าใกล้ๆอะทำ damage เลยนะเว้ย
ไม่ได้หรอกเนี่ยนะมันไฟเข้ามาเลยนะเฮ้ยป้อมกันกู้ปับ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 
ไอ้นนท์กันมึงหมดเลย
ไอ้เชี่ยมันกดอันตีไม่ได้วะตอน Heroic Swing เนี่ย
บลูสวิตไร มือปืนไรเฮ้ยกูมีสตันแล้วกูมีสตันละปล่อยมันเข้ามาในระยะกู
มึงหรือมึงจะไปเข้าหามันระยะมันเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมวะ
อย่าแหลมอย่าแหลมขอลอง
เฮ้ย นั่นมัน
เออ ว้าไม่จริงอ่ะ
เออเฮ้ย
เออเออเออนั่นแหละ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 โบบะโบบะ1 2 3 4
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนไปมีคนไป
โอ้โหโอ้โห
อีกทีนึงอุ้ย
เออ
บ้าไอ้บุ๊ก
บ้า
<laughs> ระเบิดเมตาเอลเอลไอ้เหี้ย
อ้าวชานไปไหนวะ
เบตาคำพง
เกิน
กำเนิดใหม่
ตัดเลือดเอดีก็มีไอ้สัตว์แม่งเอาตัดเลือดนี่เลย สุดจัดตัวนี้
เบต้าคำพง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยอุ้ย
บูเว
อุ้ยอุ้ย โอ้ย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 
กูโดนอ่ะ
เฮ้ย
ตัดยูตัดยูตัดยู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เชียร์ได้ชุบ
บอไปหนึ่งที สามทีสี่ทีเฮ้ยเอาตายกันหมดเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยมึงคุยเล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 ย
เออเออเชฟสู้
มึงคุยเลยมึงคุยเลยมึงคุยเลย ถ้ากูมีหมีกูอีก5 วิหมีกูอีก5 วิ 3 2 1โอเคมาละ
เออ
เออ
แบบนี้ เชฟเอาเลยเชฟ
บอเอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย
เชฟ
โอ้ยชิป กูนึกว่ามึงกูนึกว่ามึงมีตัน
เชฟมีบ้างเชฟ
โอ้ยโอ้ย อย่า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 
เดินเป็นพาร์กินสันเลยเฮีย
ไม่กู เอ้ยเดี๋ยวหรือกูคำนวณผิดพลาดวะ
ยึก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 
มึงไม่ปล่อย skill ออกไปทีมึงยึกยืยึกยื
ไม่ใช่ไม่ใช่มันสุดระยะ กูแบบ <laughs> คิดกูเดินคนขาไปเลย
เก็บบริง่ายอย่างเลยแต่นี่
ต้องรอสตีกันนะ
มาสหาจริงด้วยสหารอมึงอยู่
ไอ้เจ๊ยืนดึงทำไมล่ะ
กูโดนมาสหา
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย้
โอ โอ้
มาแบบ
มาสหาตีไปแล้ว
แบบ
เอาเชียดิ เออมึงยังไงมึงอะยังไงมึงอะมึง
เหี้ยตีมันเบี้ยวๆกูถึงว่าเพราะอะไร
สักทีมึง สักทีมึงไม่อะเชียดิ
นี่ลมควันบอกลมควันนะ
เออ
แบบเห็น
ครับพี่
เอ
ไส้กรอก
อะไรพี่อะไรครับ
อ
ไส้กรอกลมควันนะไม่ใช่
เออสักทีไหมอะ
บูเชอร์
อย่าให้พวกเว็บก็ของไฟ
<laughs>
เชี่ยนี่กู ตกต่ำขนาดนี้แต่กูโซโล่อัคชานได้เหรอ
มันกากอาคารอะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจบเลยจบเลย
เดี๋ยว
นะ
เอาไหนมาจบนี่
เดี๋ยวอีทีอีทีเดี๋ยว
แล้วหมีกูไม่ตีนะไอ้เปรต
นี่
ไปคัดทางกูผลสโมกกูสโมกกันสโมกผิด
อนันตปัจชเยน
สโมวี เจ
กลับละลาก่อน
เฮียสโมกแบบวิดแข่งตาบอด
วีบ
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะดึงกูมันจะดึงกู
คิวยาเด้อยาเด้อไอ้คิว
อ้า
<laughs> ไปแล้วหนึ่ง
พ่อมาแอลพ่อมา
เพียบ
มันล่อเหยื่อ
<laughs> เฮ้ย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 เพียบเพียบร้านนี้เพียบของจริง
เบิร์นที่เบิร์น
เออเพียบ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 
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพียบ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 
เป็นที่
ตีสวย
เฮ้ย
ไป
แปลกเฮ้ย
อือหือโอ้ยโอ้ยกูเชียดีมึงสักทีมึงไม่เหรอสักทีมึงไม่เหรอเชียดีเชียดี
เอ้า เอาดิ
แบบลมควันอะลมควันอะ
เออ เออ เออเออแล้วกูไปครับแล้วกู ไปครับ เออเออไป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 
ไปไหนอะไปไหนอะ
โอ้ โอ
เฮ้ย้บุกบุกเจ็บ
ไปไหนอ่ะสองคนนั้นอ่ะ
เนี่ยกูไม่ต้องทำอะไรเลยวะอันนี้ดีชิบหาย
ชนะไฟได้ไงวะชนะแบบงงๆเลยเนี่ย
ไม่ทำอะไรทั้งเกม
จบจบจบ
ก็เพราะมันเปิดมึงไงเชฟ
อ๋อมันเปิดกูแต่กูแข็งแกร่งมาก
อืม
เพราะอะไร
มันล็อกไอเชฟแล้วมันล็อกไอเชฟแล้วฝั่งนู้นบอกกล้าเข้าทำไมกูรู้เลย
เชฟมึงพูดตามกูนะ นักเวทร้ายอันตราย
นักเวทร้ายอันตราย โอ้โอ้โอ้
ปัญญาอ่อน
โอ้ยกูรู้อ่ะ
มังกรไหมมังกรไหม
เออเออเออสักทีไหมอะสักทีไหมอะมึงอะ
ได้ได้
เฮ้ย
โอ้ยไอคิว
เฮ้ยมีคนเข้าไปนะ
ชิบหาย
พี่ทีมต้องการ
อ่า อ่า
ทีมต้องการคนปาดว่ะ
อ่า
เฮ้ยมันแหกขี้ปาก
ชิบหายแล้วทุกคน
ไอ้เจตายอ่ะ
โอ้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 
ถอยเร็ว
ไอ้เหี้ยมีหอยกูหายไปไหนนี่
ไอ้อย่างไอ้คนโดนเปิดมันมา
เอ้า
ไอ้ไปโดนเปิดเนี่ย
แตกวะ
เอาเอาแล้วมึงเลงกูเนี่ยนะ
ไม่นะ
เชฟ
เดี๋ยวเว้ยอะ
เออ
กันป้อมกษัตริย์ชีวิต
<laughs>
มาสหารตีไปแล้วเลย
เย้ย
โอ
ไอ้เชี่ยนี่ใคร้เนี่ยไอ้สัตว์นี่
เออ
อุ้ย
เฮ้ยเกินไปป้าไม่รู้
เอ้าอีนี่ยังทึก
เฮ้ยเอาอือหือ
เอาไม่ได้
เชี่ยกูเข้าแพ้ไม่ได้เลย
เออโดนกูได้ไงอ่ะบ้าไปแล้ว
ปล่อย ปล่อยแตกก็ได้ปล่อยแตก
มีเนียนอยู่กันเต็ม
รีบรีบเกิดดีรีบรีบเกิดดี
ซื้อเกิดไม่ได้นะ
50ทูเพื่อเกิดไว มึงเจียอะไร
คอมมัน
เออสักทีไม่เอามึงอ่ะสักทีไม่เอามึงอ่ะ
ชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชียนี่มือดึงอะไรหนึ่ง
มันโชว์อันดับหนึ่งเดือมาแล้ว กูมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วตามเวลาดีดี
กูโดนโอ้โหมาซาฮาดูด
เฮ้ย
เอเรียบร้อย
กูโอ้โห
ไอ้เชี่ย มาซาฮาตีไปยังอ่ะตะกี้มึงใช้กับกูไปเลยไม่ใช่เหรอ
เหี้ย ตามลาเซียบีเอไปแล้ว
ไม่จริง
อย่างกูตัวกูไม่ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
ไม่นะบุ๊กกูกำลังจะเจอแล้วบุ๊กเพื่อนทนไว้
<laughs>
เพื่อนเกมเพนไหนหัว
เจ็ดเหรอ
เจอตัวแพ้ทาง มาซาฮาตีไวจังเลย เฮ้ย
เอาละไอคิว
เฮ้ย
เป็น
เฮ้ย
ไอ้ตาหาก่อนไอ้ตา
ป่า
เฮ้ย
หาก่อน
เออสกิลมาโดน
เรียบร้อยเกิดมด
สกิลมาโดน
ทำไมอาชานตัวมันน่าหิว แบบ
ใจเย็นเล่นเย็น
มันพลิกสถานการณ์ได้มัน
เล่นก็เล่น
เลต้า
หอยหน้า
หน้า
เกิดแล้ว
หิน
มันเหมือนขนมปังอะ
เออพอขนมปังมาอร่อยเห็น